เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอ ประชาชน
เนี่ย
นี่โอ้มา
เล่นคน
แผนเก่า
ใหม่ไหม
แผนใหม่เออแผนใหม่
ลองลองลอง
แผนใหม่ด้วยว่า
เปลี่ยนไหม
แผนใหม่
โอ้ไป support ไปมึงอ่ะ
เออแผนใหม่แผนใหม่
เฮ้ยแผนใหม่มึงไม่ได้ support พ่อมึงอย่างนั้นเหรออ๋อโทษโทษ ใจหมด
ไม่ใช่กู
เฮ้ยแล้วเดี๋ยว แผนใหม่มึงไม่ใช่มึงเต้นตอนนั้นเล่นสายนั่นเหรอแต่ไอ้อ่ะ
อ้าวมึง carry ไม่ใช่เหรอไอ้จักมึง carry ไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย เอาที่เหี้ยแล้วแผนมันแปลกๆแล้ว
แล้วใครฟาร์มบอสไอ้บอสฟาร์มถูกแล้ว
เอาแล้วไอ้
ไอ้จิว
ซันซัพเพเมดเอ้ซัน
ไอ้จิว
อาวีซันเฮียนะ
ไอ้ซันเมดถูกแล้ว
ไม่ไม่
ไอ้ซันเมดไอ้ซันเมด
อาวีไม่กูเมดไอ้ไอ้ซันน่ะมันนั่นแล้ววะ
ไม่ใช่
ไอ้อา
ไอ้ออฟเอา เดี๋ยวไม่เลนมันแปลก
ไอ้อามึง carry ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
ๆมากู
ไอ้ซันเมด
กูได้ carry ไง
เอามากูสีไพ่เองมา
ไอ้ซันเมด
ขาด support แปลกๆนะ
กูซับไงเด็กเหี้ย ไม่เห็นกูรู้ไงไอ้แต่
ทำใจให้เป็นเพชรแท้
รถไฟบอบไปเที่ยวในป่า E I E I O
เมียพี่ไม่มาก็เพราะเมียพี่ไม่มี
ขอไข่ใบกลมๆเป็นที่นิยมของคนทั่วไป
เรียมกันเถอะ
มาคุณผู้ชมนะตอนนี้จะไม่ toxic แล้วนะผมว่าเราเป็นนักแข่งที่ดีมากตายแล้วเมื่อกี้คือ
ไปผิดเลน
ตายแล้วผู้เล่นนะครับ
พูดเล่น
เล่นนะ ฝั่งนั้นเขาเขาเพื่อนเราเองนะฝั่งนั้นเขาเพื่อนเราเองเรารู้จักเขามานานนะเราสามารถพิมพ์กันได้นะโอเคครับ
ใครอ่ะ
โอ้
ไอ้เหี้ยเริ่มมาของ
นักแข่งเหี้ย
ดำแล้ว เหี้ยนี่สัตว์เลือกเอาคำด่าที่เราไม่ด่าเอฟสูมาใช้ไอ้เหี้ยนี่ดิ ดู
บูปลอดภัยนะจ๊ะ
เดี๋ยวเริ่มมาเนี่ย
แต่ไอ้เหี้ยลาวิวมันตีเลยนะ
เฮ้ย
ทำไม
เด็กแบบดิจิตอล
คลิปอยู่มา
คนที่เล่น carry ก็คือกูเอง
อุ้ยเกียร์โคตรแรงเลย
เอาน้อง
อ๋อมีนี่เหรอ
โอ้ย
โอ้
ไอ้โง่ซันถ้ามึงไปอีก
หรือว่า
เอ้ยอามาดิอ่าอ่าอ่าไอ้อาไอ้อา
อ่า อยู่ไอ้กล้วย
เจ้าใครมันจะไปบอกเขาอย่างนั้นเล่าตี
นี่ไม่รอ
ไอ้อากูตายไอ้อามาอยู่
เฮ้ยแล้วเลนกลางไม่เหลือให้กูเลย เวลี่กูด
เหม็นก็โง่
ไอเมดไว้ไอ้ซันเหรอมันรีคอเล่นอยู่
เมียดวงเงิน
โอ้ย ถ้าไม่มีโค้ชที่แบบไม่ดีขึ้นเลย
เหม็นโง่
ถ้ามีโค้ชทีเนี่ย
โค้ชพวกกูต้องการ
ถ้ามึงเล่นไม่ดีไอ้มึงก็ตะโกนใส่ ว่าน่าจะได้ผลอยู่
กูว่าหูดับก็ได้
บอกเลยครับ
แข็ง
นั่นนายมอทอกำลังวิ่งไป
เอ้ากูกดแอนติไม่เป็นไรตามแผน
ไม่มันไม่มีแผนแบบนั้นอยู่ในหัวแล้ว
ประโยชน์
เออไอ้อามึงมาแล้วไอ้อา
นี่ไงตีโซโล่อยู่ไงโป๊
สีไฟที่รักสีไฟ
เมน
รอรอแก๊งมังกรไอ้โอ้แย่งนกอีกสุดยอด
เมดมันทำตัวเนี่ยไอ้เหี้ย
สีสีไฟที่รักนี่
แบบนึงกูตีครบสี่ทิศก่อนยากมาก
ขึ้นมาเวียนหน้าเชียร์
เฮ้ยเฮ้ย
ครบสี่ไหมล่ะ
สี่ทิศแล้ว
ครบสี่ไหมล่ะ
สี่แล้วเฮ้ย
มันอยู่นี่ควาย
ครบ
เอาแบบเพิ่ม
ครบซิปไหมล่ะไอ้วิน
ผมมาช่วยแล้ว
อยากเอาสีทิศนักมาเนี่ยโดนรัดมังกรนี้
ไม่เป็นไรเราคุ้มกว่า
ฆ่ามัน
เราคุ้มกว่าเราคุ้มกว่า
เนี่ย
ไม่ไม่เราไม่คุ้ม
ดีๆ
ไม่ไม่ไม่สกอร์เรามันดู
ไม่คุ้ม
เฮ้ยช่วยกูดิเอาเอาเอาซับ
มันไม่คุ้ม
ซับแม่งตายไปนานแล้ว
ประโยชน์มากโขไข่เจียวไข่ดาว
มันไม่คุ้ม
กูกับมึงไงเหี้ย
โอ้
กูบอกมึงเนี่ยมันมันไม่คุ้ม
เขาโอ้เราขยันแล้วแหละ
เนี่ยซับแม่งไม่ยืน
คอมซอย
เลย
เราต้องชนะดิตอนนี้เนี่ยเราแข่ง
โอ้มึงอย่าแย่งคลิป
แผนเก่าเรา work มากแล้วแผนใหม่เราต้อง work กว่าดิเราวางแผนได้ดีมาก ไม่ใช่เราไม่ได้วางแผนโค้ชมึงวางแผนลืมไปเราเอาเครดิตเป็นของตัวเองแล้ว
ดึงมันมาสิ
ลืมไปเลยเอ้ยทำไมมันได้มันได้ mana จากไหนวะเนี่ย
ไอ้อา
ได้ก็เหี้ย
ไอ้อา
นี่แหละ
เร็ว
เนี่ยกูก็ลาดด้วยเหี้ย
แม่งตัดเกาะเลยนะชอบโอเคมาไอ้เมดกากมึงเลิกมาอยู่กับกูดิเป็นเชี่ยอะไร
ไม่เคยเหลือคีย์ให้กูเนี่ย
แล้วมึงก็มาทำมาแค่ยื้อให้เขากลัวเล่นแล้วมึงก็กลับไปโดนเขาฆ่าต่ออีกโอ้
เห็นโง่
ตำแหน่งอะไรเก่งมากวะ
แข่งจริง
มายื้อให้เขากลัวเล่นแล้วมันก็ตาย
ตัน
ไอ้คนปั๊มแรงเลย
จริงวะเนี่ยเริ่มสงสัยแล้ว
มึงเคยแรงคนจริงเหรอเนี่ยล้อกูเล่นเนี่ยว่ามึงตลกแล้ว
กูนี่ไม่เคยขึ้นคอนยังแบบดีกว่ามึงเลย
นี่ความสามารถกูเนี่ยสีไพรแนวหนึ่งเนี่ย
โอ้มึงยามึงเห็นอิลูเมียเลนกลางไหม
จริงไงผมมาสีไพรนะเมื่อวาน
แกงเลยแกงเลยจ้างแม่งแกงแม่งเลย
เฮ้ยไปช่วยแล้วรอก่อน
ขอแนะนำ
สีไพรเราวิ่งไปอยู่
นะ
ไอ้เหี้ยมึงหายไปในวันนี้
โอ้ยกูมาแล้ว
หายไปในวันนี้
ช่วยเหลือเพื่อเหลือมนุษย์แล้ว มนุษย์นั้นต้องการความสามารถของกูในการฆ่ามันยังไงล่ะกูมาแล้ว
บอสสองทิศเพื่อนไอ้บอสจะครบ
โอ้ย
แล้วครบแล้วไอ้บอส
ไอ้กูโดนสตันเลยกูฆ่าไม่ได้อ่ะ
มันคุ้มไหมไอ้สัตว์มันคุ้มไหม
นักแข่ง
นั่นน่ะไอ้โอไอ้ไอ้วัวกระทิงมันฆ่ากูมันทำนิสัยมันไม่อยากให้กูโดดเด่นอยากให้กูแบบโดนอายต่อหน้าคนดูรับไม่ได้บอกเกมแล้ว
เหลือตังค์ให้ป่ามั้งป่าจนโคตร
มึงควรเหลือตังค์ให้แครี่นะที่โฟกเป็นคนแย่งทีมกู
โอ้ โหแย่งคีบค้างยีสปอร์ต
มึงควรจะเลิกยืนนิ่งๆแล้วมึงก็เดินเกมได้โง่กัน
กูยังไม่ตีเลย
เฮ้ยอย่าคุณต้องตั้งจริงจังกว่านี้เราจะไปซ้อมแข่งทีมมั้ยเนี่ย
เก่ง
นี่ครับ
เอ้ย
จริงจังสุดแล้วไอ้ฮะตัวเหี้ยเดียววับอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไอ้มัน
มันเยอะโฟกสู้ไม่ไหว
โอ้
จ้างแม่งแล้วกูไม่สนแล้วกูจะบวก
โอ้ โอ้ฟัก
ไอ้สันไม่แย่งตังกู
มึง
แย่งไปเลย
ไอ้ห้าเอาไข่ดาวให้ร้อยฟองไม่แดกกูตายเลย
ไอ้ห่ามา ไอ้ห่า มาตอนนี้ไอ้
ทุกอย่างมันไม่อยู่ในการแผน
ต้องให้เมินมา
โอ้มึงต้องคำนวณให้
เอ้ย
ด่าเนี่ย
เหมือนกูสิอา
ว่าน่าเด็ดดีขึ้นเยอะ
โฟกกูไม่อยากเสียฟิกเกอร์โดยเปล่าประโยชน์
โอ้ซัน ซันเออเออเออไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ว่าไอ้ฟาร์มฟาร์ม
<laughs> ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
เที่ยวโป๊ะ
โฟกกู
นี่ก็ฮีฮี
ฟาร์ม
ตาย
นี่ก็ฮีฮี
ตรงนั้นแย่งกู
นี่ก็ฮี
เนี่ย
ไอ้ห่าตายโหโลกไอ้
เราต้องมันแข็งเก่งมาก
แครี่
โอ้ยกูตาย
แพ้พวกแกโลก
เกมมันโง่
โอ้ยสัตว์ไม่ควร
ใช่เกมไม่
พี่บอยฮะ
ขึ้นแรง
คุณคุณคิดยังไงกับการที่โตโร่ฆ่าแครี่ทีมเราได้
โอ้ย
เขา support ไม่กัน
มันกำลังยืนเคลียร์ไอ้ดีพวกกูอยู่เนี่ย เอ้ยไอ้ซันมึงทำตัวเหรอเนี่ย
ทำไม
เลิกทำเลิกเลิกให้เขากลัวเล่นๆพอดิ
ทำไมป้อมเลนบนถึงยัง
ทำอะไรให้เขาตายดิไม่ใช่ให้เขากลัวไอ้เวน
ระวัง
เอาตายได้ไหมได้ไงมีตั้งสามเป้าหมาย
พูดอะไรเนี่ย
ขอตังบ้างแครี่ แค่ชั่ว
เออแล้วแครี่กูหายไปไหน
เลิกมาแย่งตังค์
ตีป้อม
เอากลางไปแล้ว
แค
สิ
อุ้ยกลางเชี่ยเลย
รี่
ตายแล้วเนี่ย ไปไปมันน่าจะเล็ง
มาแล้วโฟกกูกำลังเดิน
แครี่
ไม่น่ามันเล็ง
รีบๆเดินมาสิแครี่
คือโดนเอรันดอร์
ตายโอ้
แครี่มึงอย่าตังนะ
โซโล่
ย
แครี่
แข่งกลางไม่ไม่ใช่
แครี่แครี่สวยงามแล้วแครี่ไอ้แครี่ไอ้สัส
แล้วมันไปแย่งตรงนั้นได้ไงวะ
ไอ้แค รี่
ไปเลยไหนดีวะเนี่ย
แครี่
กูโดนลาวิล
แครี่มึงหายไปไหนแครี่แครี่มึงเดินตามหลังกูไม่ใช่เหรอไอ้สัส
หัวเราะเป็นบ้าคลั่ง
กูโดนลาวิลสตันโฟก
ทำตัวดิโอ้เลิกทำตัวดิมาช่วยแล้วโฟกมาช่วยแล้วมึงรออึดอึดไปก่อน
โอ้
เฮียมึง
ย
โฟกกูตาย
มึงไม่ฟังตามแผนกูเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงมึงจะมาช่วยกูเหรอ
มึงช้าเนี่ยมึงเร็วเกินเนี่ย
มึงจะมาช่วยกูตอนไหน กูตายไปแล้ว
มึงรีบตายเกินเนี่ยไม่รอกูมาก่อนเนี่ย
ตีช่วยด้วย
ถ้ากูโดนนั่นเฉย
โหจิ กูตาย
เอ้ากูโดนทุกอย่างเลย
กูตายแล้วเกินไปมึงเพิ่งพูดว่าจะช่วยกูเนี่ยนะไอ้เวร
เหี้ยอิลูเมียนะรำคาญมากเลย
มึงจะมาช่วยแต่แรกอยู่แล้ว
คือ
ทำไม
แต่ว่ามึงอ่ะรีบตายแล้วกูโดนทุกอย่างเลยเป็นเหี้ยปะเนี่ย
ฉัน
ว่าถอยดีกว่าไหม
โดนทุกอย่างนะเธอแล้ว
กูจะตายแล้วเนี่ยกูโดนโทโร่ฆ่า
โอ้
ว่าเราควรสลับเลนนะ
ไอ้เหี้ยตัวโลกมึงอยู่อยู่
ไม่เรื่องนั้นควรทำให้ตั้งนานแล้ว ช่วยด้วยกูโดนป่าฝั่งตรงข้ามเวท
ฉันวิ่งแล้วนะ
ใครก็ได้
มึงไม่ควรมึงควรจะให้กูได้เล่นเมดไอ้ซัน
ไอ้แทงมารับหน่อยแทงไอ้ไม่นะ
มึงเมดโคตรกากเลยไอ้ซันเมด
โอ้ยแล้วทำอะไรกันอยู่
เอาดิ
จะแตกแล้วโอ้โห
เหี้ยตายหาไปแล้วทีมเลย
อาดัน
นักแข่งครับ
มาอยู่เลนล่างแล้ว
ดันไม่ได้มอทอสอยู่
เร็วไอ้ซัน
ว่าแตก
ดันไปเลยเราใจสู้พอ
รีบกันเลนไอ้ซันนี่โง่
โอ้ย กูนี่แหละเล่นกับ
มึงตีสิเฮียเราอยู่เยอะ เราเยอะกว่าเนี่ยอ่ะมึงตีสิไอ้เว้น
เนี่ยก็ตายด้วยนะ
คุณคิดอะไร
ไอ้
แล้วมึงตาย
อยู่
เด็กเหี้ยมึงตี
ด้วยนะ
มองไงมึงเยอะกว่าวันนั้น
มันถึกเกินโฟกตีไม่ตาย
ไม่เห็นเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแค่ขีดเดียวแค่เสี้ยวเสี้ยวนึงไอ้เว้น
ไปช่วยแล้วเนี่ย
carry carry มึงเอาอีกแล้วนะ carry
มาช่วยแล้ว
กูจะไม่เล่นตัวใหม่
กูเดินช้ามากเลยต้องรอกูก่อนแป๊บหนึ่ง
เอ้ยกูโดนทุกอย่างเลยกูไม่อยู่แล้วไม่
กูเดินกูเดินมา
carry ทำไมไม่มีรองเท้าล่ะ carry
กูไม่กันจานนี่มันจะระเบิดแล้ว
จ้า กูรอดแล้ว
ว่าระเบิดแน่
ไม่ออกไม่ออก
จ้าจ้า
ดูมึงดู
ไม่ออกรองเท้า
จ้า
มึงดูของชิ้นแรกไอ้ carry กู มึงดูของชิ้นแรก carry กู
มึงออกเฮียเลย
มงกุฎไงใ
มึงจะออกเวท
ไอ้เหี้ยกูก็ว่า
ส่แล้วจะได้เท่ไง
เวทไม่
ไม่เดินช้าชิบหาย
กูไม่ว่ากูหรอกถ้ามึงจะออกเวทเนี่ยมึงออกเฮียแล้วที่แรกแม่
เอ้าแล้วพวกมึงอยู่ไหนกันอ่ะเอ้า
เฮีย
ซันนี่
เฮ้ยตอนแม่งมีตั้งห้าสแต็กเลยนะ
ฉันรู้นะทำได้นะซันนี่
โอ้ห้าแตกเบาเหมือนโต๊ะ
บอก
เลิกดิ
อ่ะฆ่ามันฆ่ามันอันติ
กูมาแล้ว
สันเอาดิไอ้สันไอ้
ไม่ตายสักตัวเลยเฮีย
ห้าแตกไม่ได้ช่วยชีวิตมึงดีขึ้นเลย
มึงอติไม่ตายสักตัว
เฮียตายได้
ทำไมมึงตีเบาอย่างวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงออกเซนเลยเนี่ย damage ขาดวะ
แวนมึงรีบดิวิ่งไปตีมันดิแวน
โอ้โหมึงออกได้แบบนี้มึง
แวน
ไปเลย
ฆ่าใครได้เหรอซัน
อีแวนนี่เฮียแม่วันนี่แหละมึงเจอกูแน่กูสีไพ
แม่พันธุ์ใครวะ กูอยากได้คีปกูอยากได้ตังค์
เนี่ยกูจะไปเลย
ทำไมมึงไม่ burst แรงๆไปเลยวะไอ้สันมึงจะออกแค่แค่อะไรวะ
กูมา
ไอ้ยามึงเอาตังค์มาซื้อรองเท้าก่อนไหมไอ้เหี้ยเดินช้าชิบหาย
มึงเอาเงินไปอย่าไปลงทุนกับเสื้อหมดดิเฮียมาลงลงทุนกับรองเท้าด้วย
ไม่ไม่ไม่ กูอยากใส่แอ
เอ้ยมันเยอะเกินมันเยอะเกินทีมกู
c เซสซอรี่ให้ร่างกาย
my team is beat อ่ะ fuck you bitch อ่ะ
กูมาแล้ว
อ้าวมึงตาย carry มึงเป็นเต่าไปแล้วไอ้เหี้ย
ชื่อคอกูแม่งจะแตกแล้วในการตะโกนด่าทีมเลย
แคลรี่อาจจะอ้วนก็ได้นะ
มึงแค่มีอะไรหลังๆเนี่ยมึงใส่ชุดนักบอลเนี่ยนะเสื้อมึงแม่งมีอุปกรณ์น้อยกว่าเดิมอีก
โอ้ย จะตายแล้ว ช่วยด้วย
carry มึงทำอะไรนะ carry
มึงเลิกออกของโง่ๆดิเฮีย
อันนี้กูจัดการเองโฟก
แครี่
คือออกแบบออกแบบเลียงๆก็ได้ออกเวท
แครี่มึงมาไวๆเลยแครี่
ออกเหี้ยอะไรเนี่ย
แครี่กูตาย
แล้วไอ้ซันบินใส่ใครวะนั่นเนี่ย
กูจะตายแล้ว
บินใส่โตโร่โอ้ว้าว โอ้โหแครี่มึงเห็นเลนบนหรือเปล่า
กูกำลังไป
ช่วยด้วย
ฉันรู้สึกว่าบอสไม่ไหวแล้วนะ
ตัน
ยืนเต้นหาแม่มึงแครี่
ไปแล้วเดี๋ยว
คือ
แค
มาช่วย
รอพอถึง
รี่
ไม่ไหวแล้ว
มึงอย่าทำกูไมเกรนแดกนะไม่แครี่
ไม่ได้ไม่ได้ผมเราจะด่าทีมไม่ได้ผมลืมไปเราต้องสามัคคีกัน
ด่า ด่าแม่ง
นักแข่งก็ต้องมีมารยาท
สามัคคีกันสามัคคีโทษทีลืมไปลืมไป เอ้ยมันมาว่ะมันเฟี้ยวว่ะมันคิดว่ามันจะฆ่ากูได้แต่มันฆ่ากูไม่ได้แต่มันฆ่ากูได้แล้ว
มึงไม่รักเพื่อนเลยอ่ะ
มาแล้ว
ทิ้งเพื่อน
ตันรอดมาเร็ว โอ้ย
ว่า
เลยเลย
โอ้ my god
พยายามมึงพยายามจะโยนโยนอ่ะเพื่อให้แม่มึงได้เล่นตำแหน่งแครี่
เลิกกันแล้ว
แครี่
หวานเกมออกหมดละ
แครี่
เลิกทำตัวแล้วเนี่ยพวกกูกำลังเนี่ย
แครี่จ๋า มึงหายไปไหนนะแครี่
ตาย
ตายนานแล้วเนี่ย
แล้วสตันมาจากไหนวะน้า
บ้านใคร บ้านใครมันเปิดทีวีวะนั่นนี่เฮีย
โอ้ my god
บ้านมึงสินะกูรู้คนร้ายแล้ว
ไม่ใช่วะ
นั่นสิ
บอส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 ไอ้สัตว์
โอ้ต้องนอนแล้วนะ
โอ้ no
ไม่หนีมันนะบอสกูได้ชุบกูได้ฆ่ามันได้เนี่ยกูจะฆ่ามันไม่เป็นไรบอสมันตายแน่นอน
ถ้าตายมึงเท่มาก
มันมีสโลว์หนีไปก็ตายอยู่ดี สร้างเดเมจให้
กูแทงป้อมมึงอยู่จิวกูแทงป้อมมึงอยู่
มันยื้อ
เฮ้ยจิวอยู่นี่
กูมาแล้วซัน
ได้มันเดียว
จิวอยู่นี่มาเร็วเฮ้ยกูอยู่นี่
กูไม่มีใครฆ่าหรอกเนี่ยกูว่าสีภัยโนหนึ่งไอ้เหี้ยไม่มีใครฆ่ากูได้
ซันกูอยากได้ตังค์ กูเปิดมังกรเลยโฟก
มึงแน่ใจหรือไงไอ้สัตว์
ก็เกียนตามแบบนี้
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยนั่นอยู่เต็มเลยนะ
เอา
เรียกผมว่าสีภัยเนี่ย
เอาเลยดูนะ
อีมันกากเนี่ยมันปล่อยให้กูตายนะจริงกูเก่งมาก
นั่นแหละ
โอ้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 ยเหี้ยโอ้ยโอ้ยสัตว์โอ้ย
ไอ้ซันไอ้โง่ไอ้ควาย
โอ้ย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 เหี้ย ตายตาย เหี้ยตาย
มึงติดใส่มังกรเนี่ยนะ
ไม่เป็นไรจิว
มึงบินใส่มังกรไม่ขึ้นเดี๋ยวกัน
มึงเป็นหนึ่งในคนที่เชื่อใจได้
มึงบ้าไปแล้วไอ้เหี้ยนี่
เราต้อง
มันหายไปแล้วโฟก
ไอ้เหี้ย ไม่เดี๋ยวปักอยู่
โอ้ทีเดียวเลย ทีเดียวครึ่งหลอด โอ้ฟัง
มันตามกูมาแล้วโฟก support จะฆ่ากู
ไอ้เลนล่างแกแผงเนี่ยมึงกลับมาก่อน ซันไม่ใช่ยืนโง่ๆเลยครับซันเดินกลับมาเสร็จเร็วอีก
โดน support ลุม
แล้วไม่ก็ยืน เอ เอฟ เค เขาตีง่ายด้วยควาย
โง่ทุกรุ่น บายไอ้ซัน
จะแตกแล้วซันเร็วๆ
อันติไงซัน
เออ การอันตีไงเหมือนที่มึงทำกับมังกรน่ะ
อันติไงไอ้โง่
นักแข่งมันจะชนะไหม
โง่
เหมือนที่มึงทำกับมังกรน่ะนั่น
เนี่ย เฮ้ยมึงจะให้พวกสามัญชนชนะนักแข่งไม่ได้เลยเว้ย
ยิวไปเลยไปตาย
กูจะตายแล้ว เฮ้ยช่วยกูด้วยซัน
มันเป็นคน
อันตีเคคีเลยซัน
หน้านำหินขี้ไม่ซันอันติไงไอ้โง่
ว้าว
ไอ้ซันคลิปเลยล่างไอ้เหี้ย
บอสไปแล้วมันปาดใครไม่เข้าเลย
สู้บอส ไม่ควรสู้บอสเราควรจะหนี
ตัวมึงปาดใครไม่เข้าเลยบอส นี่ต้องโดนแล้ว โอ้มันแรงมาก กูจะตายแล้ว
โอ้โอ้กูโดนตลอดเลย
ตายแล้ว
โอ้โหเหี้ย
เฮ้ยมันพูดคำหยาบอะไรเนี่ย
อยู่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวพูดคำหยาบสินักแข่งเขาไม่พูด
โอ้
แข่งพูดคำหยาบ
กันหรอกนะ
โอ้โห
อะไรเนี่ย
โอ้ว้าว
ตานมึงทำอะไรอ่ะ
ฉันเป็นแทงจริงไหมเนี่ยเอาไหม
เฮ้ย
ไอ้ซัน
นะ
ซัน
น้อง
โอ้
ท่าฉี
ชิราเดชโจยพระ
บอสรอกูก่อนเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเกิดไอ้โง่คีปไอ้สัส เฮ้ยกูได้ของแล้วกูได้ของแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ชนะแล้ว
บอสคีฟสองตัวไอเวน ไอ้บอสคีฟเขาไอ้บอสไอ้หมา
เฮียตานี้แพ้ว่าใครวะเนี่ย
เพราะใครอ่ะ
เพราะมึงนี่แหละไอ้เหี้ย มึงออกของเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ต้องห่วงจิวกูได้ของมาแล้ว
แฮร์รี่
กูพร้อมแบกทุกคนแล้ว
ทำไมกูตายสิบตัวเลยวะเนี่ย
โอ้คีปตัวใหญ่มาก
โอ้ยเหี้ยตัว พ่อพาลูกมาแล้ว
เนี่ยดูเดี๋ยวพ่อยืนดูความสำเร็จของลูกเนี่ย
พ่อมันพาลูกมาแล้ว
ยืนดูเนี่ยดูมันเต้นด้วยเนี่ย
<sighs> กูเริ่มวิ่งไวแล้ว
เฮ้ยคุณควรจะจริงจังมากกว่านี้เนี่ยทีมเราจะแพ้เนี่ย
โอ้โหกูโดนดึงเนี่ยนะ บอสบอสบอสถอยบอสถอยไอ้บอสถอย
นั่นแหละจิวตีคีปเลย
ควรไม่ควรออกของเมจอย่างนั้นเนี่ยอ่า
แล้วมึงเข้าไปทำไมอ่ะ
ควรออกของแบบเมจที่มันออกเร็วๆมึงมึงออกรองเท้าด้วยไอ้เหี้ย
อ้าว กูเห็นด้วยไอ้สาวพัดอีไวไอ้เวน
จะได้วิ่งไวขึ้น
พ่อดูผลงานของลูกสินะ
เดี๋ยวกูถอดรองเท้าทิ้งตอนท้ายเกม
มันยืนเนี่ย
กูวิ่งไวขึ้นแล้ว
ความวิ่งมาตั้งแต่ต้นเกมเลยเด็กเหี้ย
ยิงมันยิงมันยิงเรื่อยๆสิแครี่
ให้บอสก่อโคตรเยอะ
เพราะบอสเป็นป่ายังไงล่ะ โง่สัน <laughs> เต้นนะ ยืนว่าไปเลย
อยากรู้แบบเพราะว่า
เลิกยืนวาร์ปดีไม่ได้ทำให้มึงดูเท่เลยสัตว์ ไอ้กูจะตายละ
ฝีมือกูเริ่มมาแล้ว กูเดินไม่ได้ปู่มาวีกา
อะไรนะ
ใครมีอันตีล็อกมันบ้างเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
เออเนี่ยเออเยี่ยมมาก
กูวิ่งไวมาก
เอากูล็อกแล้วเอาเลย
เยี่ยมมากกูไปละ
ไปแล้ว กูวิ่งแล้ว
ไป
เฮ้ยเพราะรองเท้าแท้ๆทำให้กูรอดชีวิตมาได้
กูจะเป็นแท้งที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก
เฮ้ยกลับไปกันสักคนดีเว้น
ขอบใจมาก
มึงมากันหมดเลยเลย
โดนมอทอตีปุ้มเดียวก็แตกแล้ว
โอ้โหคลิปมึงเข้ากันไม่สักเลยเบื่อไอ้เหี้ยเลย
โอ้ยอีสปอร์ตจริงๆเลย
นี่ว่ากูไม่มีเวลาทำอะไรเลยเนี่ย นี่กูไปล้างตูดก่อนกูปวดขี้เนี่ย กูขี้ก่อน
อุบาทจิวนักแข่งเขาไม่อุบาทกันอย่างนี้
ไม่นักแข่งเขาขี้ได้ระหว่างแข่งอ่ะ
นักแข่ง น้ำแข่งมึงแข่งในห้องน้ำเหรอไอ้วีน
เออเนี่ยสมัยนี้เขาคราวนี้แหละไม่ก็ใส่ผ้าอ้อมเด็กเนี่ย จ้า
เอาไอ้โตโร่ดิ
โอ้ยมัน
โอ้ยจะตายแล้วเนี่ย
มันเก่งมากเลย
โอ้โห แม่งลุมทั้งทีมตีไม่ตาย นี่อะไร
แย่จังเลยนะ
เดี๋ยวจะเอาไงดีวะเนี่ย เอ็งผัดกันเปลี่ยนดิเนี่ย ไปผัดเวรผัดเวร
เฮ้ยเยอะ
ผัดเวร
หัดวิน ไอ้ อายานะ
ดีเนี่ย
อิลูเมียมันเบาๆนะ
เร็วรีบออก
ยิมนี้พี่จัดการเอง
แต่มันกดตีไง
ออกเทมเมโลดี้แครี่แครี่เมด
จิกเก็ตดูช
ทำไมเลือดมันเต็มแล้ววะเฮ้ย
กลับไปฮีลก่อน
เลือดเต็มเร็วจังวะ
ก็ทีมเราไม่ออกตัดเลือดหรือเปล่าก็ออกนี่หว่า
โดน
<laughs>
โดนจนได้ บอสถอยไม่ควรเราไม่ควรทำอย่างนั้น
อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่านะมันแข็งแกร่งมาก อุ้ย
ตายแล้วแครี่มัน
เยอะ
เฮ้ย
คลิปหน่อยคลิปหน่อย
เฮ้ยแทงแทงแทง
น่าน่า
จ้า
อีรันดอร์อยู่นี่
แค่นั้นแหละ
เฮ้ย
ตายแล้วเหลือแทงแล้วเนี่ย
เฮ้ยสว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 ย เคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปก่อนมึงเคลียร์คลิปก่อน ไอ้มอนมึงกลับมา
ว่ากูไม่ควรออกของอากาศพวกนี้เลยเฮียมันไร้ประโยชน์มาก
ว่ากูตีป้อมไม่ได้มันเบาเกิน
บอสเราจะสี่ที่เราจะสี่
กูออกเฮียเดี๋ยวกู เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวกูกันคีปให้ไม่ต้องห่วง
โตโร่มึง
เมตาใหม่แครี่กันคีป
ไอ้เหี้ยถึกชิบหาย
แล้วเมจทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยมาเร็ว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 ทีมมาเยอะกว่าไอ้เหี้ยเร็ว
ปัญญาอ่อนไอ้ซันปัญญาอ่อน
ทำตัวให้เขาด่า ตายด้วยเอ้ยไม่ตายอ้าวตายอีกเออตายจนได้
เฮ้ย
เอ้ย
มึงคิดอะไรอยู่ให้แครี่ตีป้อมฮะ
เร็วดิทีมเราเยอะกว่าแล้ว
เร็วเร็วเราเหลือฝั่งนั้นเหลือแค่แครี่กับเมจกากเนี่ยมึงสู้ได้เหรอ
โอ้โห
มันเก่งนะเมด
มึงก็อันตีซันอันตีเลย
ไอ้โฟยังตี
ตีเลยซันตีเลยเชื่อกู เชื่อกูอันตีเลยไม่ฟังกูเลยสัตว์เอ้ย
โอ้ดัว
เออเออ เคลียร์เคลียร์คลิปให้มาไม่ต้องห่วง
โฟกลาด
บวกบวกไปบวกไปบวกไป
ต้องการว่าฟ้า
ใครเปิดข่าวในพระราชสำนักวะ
มาแล้ว
เฮ้ยเอา dark ไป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 เอา dark ไม่ไม่ทันแล้วไปเอา dark
เอาดาร์กสิ
วันนี้มึงเวลาว่างเยอะจังวะเนี่ย
ไอ้ยาอย่างงี้เนี่ย เมา dark ก่อนไหมเฮีย
ของเงินกูไม่พอเฮียจะซื้อของไหม
เฮ้ยเบาแฮะไม่เห็นแรงเลย
ไอ้อาไปปล่อยด้านล่างนะ
มันติ
ทำได้ใครได้ไปปล่อยด้านล่าง ปล่อยก็ได้วะ
ฝั่งเดี๋ยวไม่สูสีฝั่งนั้นเขาจะชนะเขาจะแพ้ไปเราต้องให้สูสี
โอ้แคนซีเมดไปทำไมตรงนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์คลิปตรงนี้แป๊บ
เงินกูไม่พอใช้เนี่ย
มันมาแล้วเบิ่มเบิ่มเลย
ไปแล้วกูปล่อยลูกไอ้เฮียนี่ไปแล้ว
ไว้เลยประหลัดขิก
อืม ป่าที่มันมานี่ป่าที่มันอยู่นี่
เออมันอยู่นั่นแหละใช่กูรู้
โอ้ย
มึงฆ่าป่ามดิ
เดี๋ยวดินี่นี่
จะตายแล้ว
เฮ้ยเชี่ยกู
มันดัน
ถอยละ
นะไอ้เหี้ย ไปก่อนดีกว่าไอ้เหี้ย
อ่ะ
เราควรกันคีปดีกว่า
เอ้ยจิ้ว ถึงเวลาปัดเวรแล้วเพื่อนๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดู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 ลูกสมุนกู <laughs> ป้อมแตกไปหนึ่งอัน
เดี๋ยวเขาจะกลับไปกันหรือเปล่าเฮ้ยกลับไปกันว่ะ กลับไปเร็วจังวะ
มามันกลับไปกัน
กลับไปเร็ว เร็วจังวะ
<laughs> สปินนะป่ะ
ตามตังอีกนิดหน่อยก็จะได้ของสุดเทพมาแล้ว
กูต้องการอะไรที่มันมีประโยชน์มากกว่านี้เนี่ย
เดี๋ยวเคลียร์เวียบให้
ได้แวนโดนเนิร์ฟเหรอวะ
มันยังจะเนื้ออีกเหรอแวน
มึงออกเชี่ยอะไรเนี่ย
อะไร
มึงออกสามเล่มทำไมเนี่ย
ไอ้ห่ามันได้แค่สองเล่มไอ้คุย
ปกติเดียวก็ครึ่งหลอด
เปลี่ยนดิมึงออกไปนั่นดิออกไปในเจาะก่อเวทดิ
หมดได้สองเล่มเหรอ
เนี่ยออกไอ้รถเกาะเวทวงกว้างดิไอ้ไอ้ดาบไอ้ดาบไอ้คาลิเบอร์
เออมันได้แค่สองเล่มสูงสุดอะ
รู้ได้ไงอ่ะ
ดาบที่เขาเอาไว้ดึงตอนไปสู้มังกรอ่ะ
กูเล่นแล้วไง
ป่าน
แย่จังเลย
หายไปแล้วทีพวกกูเนี่ยตอนนี้เนี่ย
กูตาย
เฮ้ยมันอยู่ไหนเนี่ยเอามันตาย
ถอยก่อนเลยไอ้เหี้ย อ๋อถอยให้ไวโอ้โหมึงดูซาชาเลือดมันหายไปไหนวะน่ะ
ไอ้ซัน
สปริงกลับบ้านก็ไวเลยสัตว์ไอ้บ๊อบบ๊อบมึงรอแค่คลิปก่อน
ควรจะขายสมุดโง่ๆมึงทิ้ง
<laughs> ตายว่าตาย
ไอ้ซันนันตีไอ้ซันนันตีมึงนันตีดิไอ้เหี้ย
โง่เอ้ย อันติไรประโยชน์
ทำไปไม่ได้เลยเกิดมา
มึงนันตีไม่ขึ้นด้วย
อากูเล่นโตโกไม่เหมือนควาย
ตาย ที่ตานี่กูด่าอะไร อ่ะ
How to เล่นคอน
ไม่ไม่มึง
เล่นคอนโคตรกรอบ
carry ได้โง่มาก carry ได้โง่มาก
ไม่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 
มึง carry โยนเกมมากไอ้อาทำตัวนิสัยเหี้ยมาก
มึงไม่ควรเล่นแครี่อย่างนั้น
นี่คือเรากำลัง
เออแม่งโยน
ใครวิ่งถ่าย
ซ้อมแข่ง
เกม
ว่าไอ้เหี้ย
นะอา
เต็มที่
กูเนี่ย
นี่ซ้อมแข่งนะเนี่ยมึงทำอย่างนี้เออ